สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โพสต์ไปรับประทานอาหารร้านดังระดับประเทศอย่างเจ๊ไฝ และทางด้านเจ๊ไฝเองก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณพิธาพร้อมกับขอบคุณที่มารับประทานอาหารที่ร้าน ส่วนคุณพิธาก็รีบตอบกลับทันทีว่า ดีใจที่ได้เจอครับ อร่อยทุกอย่างเหมือนเคย ทางด้านชาวโซเชียลเมื่อเห็นโพสต์ดังกล่าว ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ทานให้อร่อยนะคะ อยากรู้ว่าทานเมนูอะไร แดดดี้อยากกินไข่เจียวปู พ่อมาแล้วคิดถึงคิดถึงหล่อมาเลย ทานให้อร่อยนะคะ และสำหรับร้านเจ๊ไฝ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับร้านเจ๊ไฝประตูผี เป็นร้านอาหารแบบสตรีทฟู้ดแห่งแรก และแห่งเดียวในไทยที่ได้รับรางวัลหนึ่งดาวมิชลิน โดยร้านเจ